สิบแปด สิงหาคมเกิดเรื่องช็อกของวงการบันเทิงครับ เมื่อพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช ถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำจากคดีแชร์ Forex-3D หลังถูกค้านการประกันตัว เมื่อย้อนเส้นทางชีวิตของพิ้งกี้ เธอโลดแล่นในวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ เริ่มต้นจากการถ่ายโฆษณาก่อนเริ่มงานละครทางช่อง สาม เรื่องไฟในดวงตา หลังจากนั้นมาเล่นละครกับทางช่อง เจ็ด เรื่องแรกคือวันนี้ที่รอคอย ส่วนละครที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักครับ นั่นก็คือเรื่องดาวพระศุกร์ โดยรับบทเป็นดาวพระศุกร์นางเอกในตอนเด็ก และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ พิ้งกี้ออกอัลบั้มกับอีก สาม สาวในนามของวงบัคบันจี้นะฮะ จนกระทั่งในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ พิ้งกี้ก็เกิดเป็นข่าวใหญ่ในเรื่องความสัมพันธ์นะฮะกับเป๊กสัญชัยและธัญญาธัญเรศ จากนั้นครับ พิ้งกี้ก็ได้ไปแสดงในวงการภาพยนตร์บอลิวูด โดยมีผลงานหนังอินเดียเรื่องแรก นั่นก็คือมาร์แคนเดยันนะฮะ และเมื่อ สิบสอง กันยายน ปี ห้าเจ็ด ครับ พิ้งกี้เนี่ยก็ได้สมรสกับอิทธิชวลิตธรรมรงค์นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ย่านพัทยาครับ ภายหลังทั้งสองก็หย่ากันนะครับในช่วงต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งในปัจจุบันพิ้งกี้ก็ยังมีผลงานในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับใครที่ไม่ทันได้ติดตามคดี Forex-3D เดี๋ยวเราจะมาย้อนรอยคดีนี้กันนะคะ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ก็มีประชาชนนั้นถูกหลอกให้ร่วมลงทุน โดยตอนนั้นนะคะ ผู้เสียหายเบื้องต้นเนี่ยเป็นจำนวน แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ราย และก็ตรวจสอบพบเงินหมุนเวียนในระบบกว่า สองหมื่น ล้านบาทในตอนนั้นเลย จากการสืบสวนของ ดี เอส ไอ พบว่าแชร์ที่ใช้ชื่อว่า Forex-3D เนี่ยมีความเคลื่อนไหวทางการเงินมานาน สอง ปีก่อนหน้านั้นอีกตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เส้นทางการเงินที่ได้เนี่ยนำมาจากการลงทุนนับหมื่นล้านบาท และก็พบว่าบางส่วนนั้นถูกกระจายไปให้เหล่าคนดัง และบุคคลที่มีชื่อเสียงใกล้ชิดกับผู้บริหาร รายละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทค่ะ สำหรับเว็บไซต์เจ้าปัญหาที่ชื่อว่า world wide web dot forex ขีด ทรี ดี ดอท คอม นั้นนะคะ เป็นช่องทางการหลอกลวงเอาเงินจากเหยื่อไปลงทุน หลอกว่าเดี๋ยวจะนำเงินของพวกคุณนี่นะ ไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินต่างประเทศ และจะได้ผลตอบแทนอัตราร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ เลยทีเดียว ซึ่งมันเป็นกำไรที่เวอร์มากนะคะ จากการกระทำดังกล่าวเนี่ยก็เป็นความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงิน เป็นการฉ้อโกงประชาชน ตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นมีผู้เสียหายนะคะจำนวน เก้าพัน กว่าราย และมูลค่าความเสียหายณตอนนี้นะคะจำนวน สองพัน กว่าล้านบาทค่ะ
ด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับผู้เป็นตัวแทนประชาชนผู้เดือดร้อนจากคดี Forex-3D ครับก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าว ว่าที่จริงแล้วเนี่ยการยึดทรัพย์ที่ผ่านมายึดมาได้กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท แต่เหลือทรัพย์ที่แจ้งที่มาที่ไปไม่ได้เพียง สองร้อย กว่าล้านบาทเท่านั้น และคดีนี้เป็นคดีใหญ่ต้องใช้เวลาสืบสวนนาน
ก็เดี๋ยวเขาก็จะมีการจับกุมนักร้องกับดีเจ แล้วก็ศิลปินคนอื่นที่มาร่วมกระบวนการชักชวนคนมาลงทุน Forex-3D เพิ่มไงหลังจากที่มีการจับกุมกันเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายส่วนญาติผู้เสียหายหรือผู้เสียหายเองเนี่ยถ้ายังอยู่เนี่ยนะครับก็ต้องรอให้ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดก่อนและถ้าทรัพย์สินตัวนั้นเป็นทรัพย์สินที่เกิดจากการกระทำความผิดถึงจะสามารถเอามาเฉลี่ยทรัพย์ได้คือจริงๆมันยึดมาได้ทั้งหมดเนี่ยพันหนึ่งร้อยล้านนะครับพันหนึ่งร้อยล้านแต่ว่าหลังจากเอามาพิสูจน์รายการทรัพย์สินแล้วเอ่อมีที่ชี้แจงไม่ได้แล้วก็มีที่ เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเนี่ยมันเหลือแค่สองร้อยล้านประกันตัวเขาก็มีสิทธิ์ยื่นประกันในศาลอุทธรณ์ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าศาลชั้นต้นไม่ให้ประกันเขาต้องยื่นอุทธรณ์ต่ออยู่ที่การจะได้ประกันหรือไม่ได้ประกันก็เป็นดุลพินิจของศาลท่านกว่าจะมีคำพิพากษากว่าจะมีคำสั่งถึงที่สุดคือในศาลชั้นต้นนี่ก็หลายปีแล้วเออก็ปีกว่าๆสองปีแล้วในศาลอุทธรณ์ก็เป็นปีศาลฎีกาก็เป็นปีอย่างไวสุดก็ห้าปีนู่นน่ะ เดี๋ยวเขาก็ต้องมาสู้กันต่อในกระบวนการทางกฎหมาย เพราะว่าถ้าเกิดคุณแค่รับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยคุณจะไม่มีข้อมูลกันว่า มีคนเนี่ยที่โอนเงินหรือมาสมัครต่อจากคุณเนี่ยถ้าภาษาขายตรงเขาเรียกว่า downline เนี่ยไม่มี downline ต่อจากคุณถ้าคุณมี downline ต่อจากคุณเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบด้วยแต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้เสียหายเนี่ยคุณจะต้องไม่มี downline คุณต้องคุณต้องไม่มี downline คุณคุณต้องไม่มีผลกำไรจากการที่คุณชักชวนคนอื่นไปลงทุน ศิลปินนักร้องดาราหลายคนก็เป็นผู้เสียหาย โดยโดยคนกลุ่มนี้จะเสียหายกันไม่กี่ล้าน
ครับ
กันไม่กี่ล้านอ่ะที่ผมรู้จักเนี่ยก็ไม่ไม่มีใครเกินสิบล้านนะ แต่ถ้าเกินสิบล้านไปแล้วเนี่ย อันนี้ต้องไปดูซิว่าเป็นผู้เสียหายหรือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียหรือเปล่า
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ